กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมนายเร็นคนเดิมกับเกม Kingdom Hero Mobile นะครับ ก็เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมารีวิวจิตนะครับ จิตเตียวคับนั่นเองก็เป็นจิตที่ได้จากประลองวิญญาณนะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้ไปทอยเต๋าได้มานะครับ ซื้อมามีคนเปิดประมูลมาได้มาประมาณ หนึ่งพัน ทองนะครับ ก็เลยได้ใส่วอลได้เล่นวอลไปนะครับ ก็เป็นจิตดาบเตียวคับนี่เองนะฮะนี่ จิตเตียวคับ นะครับจะบวกเลือด ห้าร้อย strength ยี่สิบห้า รี สามสิบห้า แล้วก็ con ยี่สิบห้า นะครับ สามารถใช้สกิลจิตเลเวลหนึ่ง Thunder Slash ได้นะครับ เป็นอาวุธสั้นเนาะ ก็ประมาณนี้ นี่ ค่อนข้างรุนแรงเลยครับ สมกับเป็นสกิลจิต แล้วก็ค่อนข้างกว้างมากๆด้วยนะครับ ใช้กับเปล่งพลังแท้ได้ด้วยนะฮะ เนี่ย แรงมากๆ โอเค เดี๋ยวผมจะมารีวิวสกิลนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่านานๆทีจะได้ใส่จิตนะฮะ โอเค Thunder Slash นะครับ เป็นจิตทหารสกิลยุทธของเตียวคับนะครับ พลัง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอาวุธสั้นนะคือใส่กระดาบเนาะ จริงๆก็ถ้าถือพัดก็ใช้ได้นะครับ ถ้ากุนซือใส่นะ โอเค ก็เป็นเลเวลหนึ่งนะครับ ความความรุนแรงก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูเป็นกลุ่มนะฮะ แล้วก็ใช้ปราณสามช่อง เป็น Attack ธาตุน้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เซียน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ติดสถานะมึนงง สี่ วินาทีนะฮะ ก็เป็นสกิลโจมตีนั่นแหละของขุนพลบูนะครับ ประมาณนี้ โอเค สกิลของจิตเตียวคับนะครับ จะเป็นสกิลประเภทล็อกตัวนะครับ เราไม่สามารถกดลงพื้นได้ นะฮะ เราไม่สามารถกดลงพื้นได้ เออ ต้องจิ้มที่ตัวหรือว่าถ้าเราอย่างอย่างผมถ้าผมเปิดบอทอย่างนี้นะครับปุ๊บเนี่ยผมจะเซตไว้เนี่ยถ้าผมกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะฟาดเลยเห็นไหม ถ้าผมอยู่ไกลๆปุ๊บมันก็จะวิ่งไปล็อกแล้วค่อยฟาดไปแบบนี้นะครับ มันจะประมาณนี้นะสำหรับจิตเตียวคับนะครับ โอเค แต่ว่า ความยากในการใช้ของจิตเตียวคับเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีอยู่ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยมันเป็นสกิลที่จะต้องล็อกตัวถูกไหมเราต้องเข้าไปข้างในเพื่อใช้สกิลนะครับ ถ้าผมอยากจะใช้สกิลปุ๊บเนี่ยผมก็ต้องวิ่งเอาตัวเข้าไปแลก <laughs> ใช่ครับ เราต้องวิ่งเอาตัวเข้าไปลุย เข้าไปปะตะลุมบอลแล้วถึงจะใช้สกิลได้นะครับ จะไม่เหมือนพวกจิตกำเหลง จิตกำเหลงเนี่ยมันสามารถกดลงพื้นได้ มันก็จะปล่อยสกิลออกไปตาม area ที่เรากำหนดถูกไหมครับ หรือจิตธนูอย่างพวกอ่าฮองตง พวกแฮหัวเอียนอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะเป็นจิต บางทีมันมันเป็นระยะไกลมันได้เปรียบกว่าอยู่แล้วครับ ก็อย่างกวนอูเนี่ยก็จะเป็นอย่างจิตกวนอูเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นลงพื้นเหมือนกันเข้าทูก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าจิตเตียวคับเนี่ยต้องเข้าประชิดครับ และต้องเข้าประชิดเลยนะครับเนี่ยเข้าประชิดเลย แล้วปล่อยสกิลออกไปนะครับ ประมาณนี้มันก็จะค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะครับ ผมอาจจะยังไม่ค่อยโปรด้วยก็เลยเล่นจิตเตียวคับได้ยังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ เพื่อนๆสามารถไปดูในไลฟ์ล่าสุดได้ไลฟ์ของวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ โอเค คราวนี้ จิตเตียวคับเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อเสียเลยก็คือระยะใกล้นะครับ อีกข้อหนึ่งเลยก็คือ มันใช้งานค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าผมใช้สังเกตนะครับ ผมจะฟาดตัวนี้แล้วดู damage เด้งนะครับ อ่า สังเกตว่า damage จากตรงเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยครับมันเด้งแค่ครั้งเดียว มันเด้งแค่ครั้งเดียวนะครับ เห็นไหมฮะ มันเด้งครั้งเดียว แต่ว่าแถวสองแถวสามเนี่ยมันเด้งหลายครั้ง อ่า skill ของเตียวคับเนี่ยจะเป็นออกแนวรูปกรวยครับ ก็คือพอเราโจมตีตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะกระจายไปสู่ข้างหลัง damage แถวแรกโดนหนึ่งฮิตแถวสองโดนสองฮิตแถวสามจะโดนประมาณสามฮิตลองสังเกตดูนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ประมาณนี้เลย อ่า คนที่อยู่ข้างหลังอ่ะ จะเจ็บหนักที่สุดนะครับ แล้วก็การหันหน้าของการหันหน้าของผู้ใช้เนี่ยมีผลด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามาอยู่ตรงนี้แล้วใช้ skill เห็นปะมันก็จะหันไปทางนู้น ถ้าเราถ้าเรามาอยู่ข้างบน อ่า เรามาอยู่ข้างบนแบบนี้ใช่ไหมฮะ แล้วเราใช้ skill เนี่ยมันก็จะเฉียงไป เฉียงไปตาม การยืนคนใช้อ่ะครับ แบบนี้ฮะ เห็นไหมครับ เฉียงไปทางนู้น เห็นไหมลงไปข้างล่าง เห็นไหมครับ แต่ถ้าถ้าเรายืนซ้ายอย่างนี้ แล้วเราปล่อยเนี่ย มันก็จะเฉียงไปทางซ้าย นะครับ ใช้สาม gauge เนี่ยครับ ปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะไปทางซ้าย ก็คือพูดง่ายๆว่าตำแหน่งผู้ร่ายมีผลค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ทักษะฝีมือแล้วก็ ต้องเชี่ยวชาญในระดับหนึ่ง ตอนผมเล่นเตียวคับบอกครั้งแรกเลยเนี่ย แล้วช่วง สิบ นาทีแรกเนี่ยบอกเลยว่าใช้ไม่เป็นนะครับ ถึงขนาดต้องกลับไปใช้ง้าว มาเล่น <laughs> ไม่มันไม่เล่นไม่ได้จริงๆนะครับ แต่พอเริ่มพอเริ่มจับจุดได้ พอเริ่มเล่นเป็นปุ๊บเนี่ยอ๋อ มันมันมีเทคนิคการใช้อยู่นะครับ มันมีเทคนิคการใช้อยู่ทำยังไงก็ได้ให้หันหน้าไปในทางไปในทิศทางที่เราอยากจะให้สายฟ้ามันวิ่งไปนะครับสมมติว่าเราวิ่งมาปุ๊บเราอยากจะตีไปทางขวาใช่แล้วก็รีบรีบมุดขวาแล้วก็รีบกด skill นะครับ ประมาณนี้ นะฮะหรือบางทีเนี่ยเวลาตีคนเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจหรอกเพราะคนบางทีมันไม่ได้เป้านิ่งเนาะเขาก็จะวิ่งสวนมาแล้วแบบเราจะเป้าเพี้ยนนะครับซึ่งใน war เนี่ยผมเพี้ยนบ่อยมากๆนะครับอืมแต่ข้อดีอย่างที่บอกครับมันกว้าง มันกว้างมากๆครับถ้าเราถ้าเราวิ่งมาฟันถูกจุดเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยมันไม่โดนทางขวาเห็นปะ เนี่ยถ้าเราวิ่งมาฟันถูกจุดปุ๊บปั๊บเนี่ยมันแรงมากๆนะครับเพราะว่าศัตรูที่อยู่แนวลึกเนี่ยเขาก็จะยิ่งเจ็บมันเป็น skill ที่เหมาะกับการทะลวงแนวหลังมากๆนะครับพวกแบบว่ากุนซือนักเวทที่ยืนหลังอยู่ครับก็จะโดนสามฮิตแน่ๆนะครับ สองสามฮิตแน่ๆครับแล้วค่อนข้างรุนแรงมากนะครับเพราะว่า meta ตอนนี้มันเป็น meta กันเซียนกันแทงถูกไหมครับคนยังจะไม่ค่อยกันน้ำเท่าไหร่ skill มันเป็นน้ำกับเซียนเนาะมันก็ยังจะค่อนข้างรุนแรงแต่จริงๆการธาตุมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นเพราะมันเป็น skill จิต มันแรงมากๆนะครับ โอเค คราวนี้ถ้าเราใส่จิตเตียวคับแล้วถ้าเราเล่นดาบเนี่ยสำหรับขุนพลสายบู๊เนี่ยควรจะใช้จิตอะไรที่จะใส่ทับเข้าไปด้วยนะครับ อย่างผมเนี่ยอ่ะผมจะแปลงเป็นซูเฟก่อนนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ สี่หนึ่งห้า ผมแปลงเป็นซูเฟครับเพื่อ buff อ่า Iron Witch เลเวลสิบแปดนะครับ โอเค แล้วก็แปลงกลับไปเป็นหุยงุนเสียว ผมมาใช้จิตตัดอากาศนะครับ จึ๊บแบบนี้ เนี่ยครับ สี่สองห้า อ่า สี่สองห้า ถ้าผมใช้กองซุนจ้าน ก็ สี่สองห้า เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะถือตัดอากาศแบบนี้ เพราะว่าในกรณีที่เราเจอศัตรูเป้าหมายเดียวเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ skill จิตก็ได้ เราวิ่งไปตัดอากาศก็ได้ ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันเนี่ยตัดอากาศได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้ แต่ถ้าเจอจำนวนมาเยอะๆเนี่ย เราก็ใช้ skill จิตได้ นะครับ จึ๊บ เนี่ยบางทีบางทีระยะระยะ skill จริงอ่ะมันต้องเข้าใกล้ประมาณนี้ถูกปะแต่ว่ามันจะมีช็อตวิ่งอยู่ ช็อตเวลาเราวิ่งเนี่ยเราสามารถ ใช้ช่วงเวลา หันหลังอ่ะมันจะมันจะกักได้อ่ะแบบเนี้ย อึ๊บเห็นปะห่างเป็นช่องเลยเห็นไหมครับ เออมันอยู่ที่จังหวะไม่รู้ดิผมผมไม่รู้จะพูดยังไงมันสามารถมาทำกักได้นิดนึงอ่ะอย่างเงี้ย อึ๊บเห็นปะ เออแบบนี้ครับประมาณนี้เดี๋ยวลองอีกที อยากดูว่าไกลได้ให้สุดแค่ไหน ไม่ได้ครับอ่าประมาณน่าจะประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวนะลองใหม่ ก็ถือว่ามันน่าจะทำได้ทุกจิตนะมันน่าจะทำได้ทุกจิตผมแค่ลองได้แค่เตียวคับไง ฮึบเนี่ยครับดูดิ กว้างมาก เออมันเป็นจังหวะการใช้อ่ะเนาะ อยู่ที่อยู่ที่เราฝึกอยู่ที่เราวิ่งด้วยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกอ่ะมันเป็นจิตระยะประชิดก็จะใช้งานยากนิดนึงเข้าไปอาจจะตายได้ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับ เนี่ยฮะเออ อ่ะไม่ได้แล้วโอเคน่าจะประมาณนี้ครับไกลสุด ไกลสุดจากที่ดูน่าจะประมาณประมาณนี้ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับจิตเตียวคับนะครับเป็นจิตที่ดี แค่ว่า ใช้งานยากหน่อยนะครับใช้งานยากหน่อยเหมาะกับการทะลวงแนวหลัง อืม ยังไงเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูใน ไลฟ์วันที่สามสิบก็ได้ ว่าเป็นประมาณไหนนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับจิตเตียวคับนะครับเดี๋ยวผมจะลองเป่งอ่ะแล้วกดบอทให้ดูมันจะใช้สามทีติดนะครับ นี่ อ่า แต่อย่างนี้มันช้าถูกป่ะถ้าเราเปิดบอทถูกไหมครับ เราลองทำแบบนี้ แบบนี้นะครับ แป๊บ แบบนี้นะครับ ปึ๊บ เมื่อมีพลังเพียงพอใช้ skill โจมตีมันจะไม่ฟันธรรมดานะครับแบบนี้ปึ๊บแล้วลองกดดูนะฮะ ปั๊บ เป่งปุ๊บกดครับ เห็นไหม อ่ามันมี delay ของมันนะครับเพื่อนๆมันมี delay ของมันนะครับมันไม่สามารถใช้ต่อเนื่องแบบออกทีปับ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 รัวๆได้นะครับเพราะว่า skill มันยังไล่อยู่ skill มันยังไล่อยู่นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ เป่งปื๊ดเอาไว้เดี๋ยวผาแดงเนี่ยเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ครับ แหม skill มันเท่จริงๆนะสำหรับจิตเตียวคับนะครับโอเคผมฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับวอลนี้ผมใช้จิตเตียวคับก็ฆ่าได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบตัวนะครับเสียชีวิตไปสามสิบสองนะฮะ ก็ถือว่า ได้อยู่ไม่เคยเล่นจิตไง <laughs> โอเคครับไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย